สวัสดีครับ เดี๋ยวเอานี่ไปไว้ด้านล่างก่อน มาหามาเล่นมาหาทำ Demoman นะ อันใน Ability War นะ ไปวางแผน อืมนั่นนั่นนี่คือวิธีฟาร์มของผมคือการกวนคนอื่น ในห้องที่มีคนเยอะๆนะตอนคืน โฮโร ใช่บัมเลย โอเคใช่ใช่ใช่ ตามฮาโลวีนเขาไม่ทันน่ะฮาโลวีนที่แล้วอ่ะอดได้นี่เลยวอมพายอ่ะ เย้ กูไปเตอเรามีกันกันคลิป ลืมแล้ว skill ไหนวางระเบิดไซโฟ เย้ เย้ เป็นลาวันเกิด เต็มชัดเลย no มันเลยมันเลยนึบ เย้ เฮ้ยไม่ระเบิดครู ครู ไอ้แผนกูไม่สำเร็จ ฆ่าเลย จับปิดปาก มันได้กูใจ พีชีพ ฮ่า เอ้ยเอาหน่อยหนุ่มไม่ได้แดง ไม่ได้แดง สักแดงหนึ่งกูก็ไม่ให้หรอก พลัดแต่อบิลิตี้มัด ฮู้ น้อง ไม่ให้สักแดงได้เดียว ตีหมอแมนไม่ได้ละ ไม่ได้การละ รูสี เราต้องแบทไทม์ทีโอ ได้โคตรง่าย เย้ งงเลย อืมเบอร์ เด็กสิ โอ้มาแล้วแบทไทม์ทีโอแต่สี่คนวงเล็บสี่คน เอ้ยเพื่อนฝูงพันชนะฆ่าแม่ง วี ชวิงชวิงชวิงแบทไทม์ทีโอดึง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  คลิกจำแม่งเลย แววไอ้หนู ผมไม่ต้องกูมีแล้วนี่เป็นทำเดียว เอาใช้ปืนได้คนเดียวอ่ะกูใช้ไม่กี่ ไปดิ สั่งอิดปรูนปรูนน้อง โอ๊ยเลือดเหลือแค่นี้คิดจำไม่น่าจะไหว อุ้ยชิบหายแล้ว แม่งระยะไกลสู้ได้ ทำไมผีใน Slash Battle มันโหดกว่าผีใน Ability วะ หมดฮาโลวีนละอดได้นี่แหละ อดได้ อะไรวะมันชื่ออะไรนะถุงมืออะไรนะ ถุงมือที่ไปฆ่าคนแล้วกับซอมบี้เออ นั่นแหละกูมีเก็บได้พัน พันเก้าร้อยแล้วอะ โอ้ ability ลืมอะ คือเข้า ยู เอฟ โอ เว้ย มันมันใจนี่เว้ย ใช้พลังไม่ได้เว้ย แต่พอเกิดเป็นไอ้บั๊กอะไรนั่นแหละ มันจะทำได้เว้ย เนี่ย เพลงเพลงอันคุ้นเคย อันที่รัก เพลงอันที่รัก คือได้แล้วอะเดี๋ยว มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดผสมยาเยอะๆมันก็น่าจะโหดแหละ ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ มันคืออะไรอะ โกแค่น่าจะเป็นลูกตาเฉยๆมันมันนี่เป็นบอกอัปเดตชอบดูนะอัปเดตอะ แต่แต่มันไม่ได้อัปเดตนานแล้วกูก็ไม่ค่อยชอบดูหรอก ก็อยากได้เนี้ยฟาร์มไม่ทันเขาบ้างเลยเนี่ย นี่ไม่เอากาก ลุงนี้ซื้อหมัดพระเจ้าไปนานแล้ว แต่ดันโง่ไปซื้อนั้น โอ้ยโอ้ยอันติดัสซีดัสดัสอะไรติดดัสละ ติดอันติดัส มาสเตอรี่มาสเตอรี่มาสเตอรี่แฟนมาสเตอรี่โบนมาสเตอ ฮ่า น้ำยาฟื้นฟู เก็บไว้ตอนกูใกล้ตาย กินยาน้ำฟ้าฟูฟู ไหน ไหน เขารู้ เขารู้หี อันนี้ได้แล้วอะ แต่ก็อยากได้เพิ่มนะเอามัดก่อนเอามัด แต่แล้วไม่รู้ว่าไปทำอะไร เอเรียน ยาความเร็วน้ำยาแข็งแกร่งเอ้ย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 น้องไม่ได้แดก ฮิฮิเอ้ยมาฟาร์มมาฟาร์มบอกมาฟาร์ม ไม่ได้แดก เอเรียนมนุษย์ต่างดาว วู้ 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 พี่ชายอย่า เฮ้ย ทน พี่ เวลเวลเวลมันไม่มี เต็กคนใช่ไหมน่ะนั่นคนใช่ไหม เอ้ยใจเย็นใจเย็น แกจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอเย้ตายห่า ฮ่า กิจการ อันนี้เผื่ออันนี้เผื่อเดี๋ยวต้องเอาความเร็วด้วยอันเนี้ยมันโหดมากเลยเว้ยถ้าเกิด มันถ้าเกิดมึงถ้าเกิดฉันไม่ใช่อย่าพูดคำหยาบเอ้ยพยายามไม่พูดคำหยาบเอาคำหยาบไปคุยกับเพื่อน เลยติดชินกับมัน โอ้ยถ้ามุกยาไปเยอะๆมันก็จะเก่งแค่นั้นแหละ เอาตัวนี้ครับ ตอนนี้ บิวกาเลซ่ามาแล้ว อันนี้จะพาวาไปไหน ไม่ไป ไม่ไป บอกไม่ไปนะแจ๊ะ อืมหายตัว นี่สินะที่เขาเรียกว่าเอเลี่ยนจริงๆ น้ำยากระโดด ฮ่า อุ้ ยเฮียพวกแกตั้งแต่เรื่อยเผลอหลุดคำหยาบ ฮมันนิงกา ฮับเดกา ดิสโตวดิไทยเดเวเต เอลเอล กวกแกกวกกวกแกก รีเวท อา เรกปะปะ ปะปะยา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  อะไรดีวะ เออคิดอันที่คิดว่ามีจริง อันนี้ไม่มี อันนี้มี อันนี้น่าจะโหดอยู่ ถ้าเกิด ตีเยอะ มันไม่ได้มันไม่โหดหรอกเว้ย ไอ้อะไรนะ ไอ้ mastery ของดิฟเฟนอะ ฉันมีแล้วฉันลองใช้แล้วมัน เคยเล่น Undertale เว้ย เริ่มมีไฟ เริ่มร้อนแรง รอ ฮ่า ตายคือ อะไรของเสียงยิงเย่เย่ โอ้หน่อยหน่อย ต้องเป็นห้าร้อยให้ได้ ฉัน โกรธแค้นกับอยู่ ตบ เธอย่าย่าย่า อุ้ยเหี้ย อืมมาหน่อย เดินทันเดิน ไปโจตี ชวิงชวิงชวิงอยู่ชวิงชวิงอ๋อ ยิงมันทันเดอร์อ่ะ ทันเดอร์ หาย Toxic Date นี้นี่จะเป็นอันสุดท้ายของปรับแต่ง ชิงเชียงชาวชิงชูชิกัวฮาอีหัวดีคราวีอาที่ฉันก็ ทำไมต้องเป็นภาษาจีนวะ เครื่องย้ายวิญญาณใส่มั่ว แค่นี้แหละ